ครับผม เสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งปลาครับ มาเก็บได้หลายปานใด ประมาณนะครับ สามหน่วยใหญ่ โอ้ ปลาช่อนอเมซอน บ่แม่นครับ ปลาค่อนาเฮานี่แหละครับ
โซ่ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ มันสิบ่โดดออกบ่เนาะ
โซ่บักซีโร่ด้วยเฮา
คุณนะครับ
โอ้
อนาคอนดานี่นะครับเนี่ย
หัวมันจงอาง
นี่บักชะโดครับ ตัวนี้ ชะโดใหญ่ครับ ปลาช่อนก็มีครับ ปลาช่อน นี่ก็ปลาตายนำแน่ ปลาน้ำแน่ครับ อันน้อยๆ
เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจ หน้าดำหน้าแหล่เบิด
ครับ วิถีชีวิตวัยรุ่นบ้านๆ เสร็จจากป่า ว่างจากเฮือน แต่สิไปเป็นฮ้อยคือเก่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็สิไปหางัวครับวันนี้ นี่เลยครับ อาหาร ลูกๆ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ บ่ได้ถ่ายตอนเก็บ ปลามันหลายโพด จับโทรศัพท์บ่ทัน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ลาแล้วครับ บ๊ายบาย